สวัสดีครับ ในทุกๆครั้งผมจะตั้งคำถามกับตัวเองเสมอ สิ่งที่กำลังจะทำ เราจะได้อะไร และเพื่ออะไร ดังการออกเดินทางในครั้งนี้ ที่อยากลองเปลี่ยนมุมมอง การดูพระอาทิตย์ขึ้นและตก จากมุมเดิมๆ โดยเปลี่ยนเป็นการขึ้นไปอยู่บนยอดดอย เพื่อดูการตกและขึ้นจากอีกฟากหนึ่ง ซึ่งผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง เราก็ไม่อาจคาดหวังได้ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องลองดูสักตั้ง จุดเริ่มต้นของการเดินทาง คืออยู่ถัดจากจุดชมวิวทิวทัศน์พะเยาไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ต่างออกไปจากเดิม ปกติผมจะแว้นมอไซค์ไปกับเพื่อน สองถึงสาม คน แต่ครั้งนี้มีโอกาสไปกับกลุ่มคนแปลกหน้า ที่เพื่อนได้ดีลไว้ และแล้วการออกเดินทางที่แท้จริงก็เริ่มต้นเอาจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้นะ ซึ่งในระหว่างทางเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกแย่ๆโผล่ขึ้นมาในหัวทุกครั้ง มันเลยทำให้เรารู้สึกท้อแท้หมดหวัง แต่เมื่อผ่านจุดที่ยากนั้นมาแล้ว มันจะมีรางวัลให้เราอยู่เสมอ ดังเช่น การได้เห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งมันทำให้ความเหนื่อยล้านั้นหายไปโคตรเหงาเลยเว้ย แม่งนั่งกินข้าวคนเดียว เสือกบ้าพลังอีก อื้อหือ ไป ลุยต่อ ไม่รอแล้ว ใกล้ความจริงแล้วครับทุกคน และแล้วก็มาถึง ก็เหลือแต่เพื่อนที่มาด้วยกันนั่นแหละครับ ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ก็ขอนั่งดูวิว สวยๆ อยู่ตรงนี้รอแล้วกัน สบายใจ สดชื่นเป็นที่สุด เพื่อเป็นการถนอมน้ำใจ ก็ขอกางเต็นท์ นั่งดูสาวๆรอแล้วกันนะ ในที่สุดคุณเขาก็มาถึง เราก็นั่งรอจนรากงอก แต่ก็นั่นแหละ ก็ถือซะว่าเป็นเสน่ห์ของการเดินป่า ให้เพื่อนได้พักหายเหนื่อยแล้ว จากนั้นผมก็ชวนเพื่อนมานั่งดูพระอาทิตย์ตก และแลกเปลี่ยนเรื่องราวระหว่างทางด้วยกัน มันก็เป็นความรู้สึกที่พิเศษเหมือนกันครับ ในท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกเป็นยังไง มันดีที่เราได้ลองทำ ผมเป็นคนชอบดูพระอาทิตย์ขึ้นมากๆ ทุกครั้งที่มีโอกาสจะตั้งใจดู เพราะถือเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยไร้การปรุงแต่งจากมนุษย์ อันที่จริงพวกเราคงทราบกันดีแล้วว่า พระอาทิตย์เนี่ยเป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่สุดของเรา เพราะทำให้สรรพสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกมีชีวิตอยู่ได้ ฉะนั้นไม่แปลกหรอกหากจะบอกว่า มนุษย์เรามีชีวิตอยู่ด้วยพลังงานของแสงอาทิตย์ และการได้ตื่นเช้าขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ถือเป็นความโชคดีของชีวิตครับ เราต่างได้เรียนรู้เรื่องราวจากคนแปลกหน้าเสมอ การเดินทางในครั้งนี้มันพิเศษมากครับ พิเศษตรงที่ว่าการได้พบเจอแลกเปลี่ยนความคิดกับคนแปลกหน้าเนี่ย มันทำให้เราเกิด process ด้านความคิด หรือแม้แต่ความรู้สึกที่มันยังไม่เคยเกิดขึ้น และมันจะเป็นส่วนผสมที่ทำให้ผมเนี่ยได้เติบโตขึ้นไปอีก แม้ในระหว่างทางจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด แต่ถ้าแลกมาด้วยการได้รับสิ่งใหม่ๆ ผมก็ยินดีที่จะให้มันเกิดขึ้น ถ้าหากการออกเดินทางในครั้งนี้ คือการแลกเปลี่ยนวิถีนักเดินทาง คงจะจริง ถ้าหากการทรมานตัวเองในครั้งนี้ เพื่อแลกกับความสุขที่ใฝ่หา คงจะใช่ แต่ถ้าหากปราศจากความอยากในตัว คงไม่มีวันได้ลิ้มรสความสุขอย่างแท้จริง ดอยหลวงพะเยา สอง วัน หนึ่ง คืน ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร